สวัสดีครับ ตอนนี้เรากลับกันมาพบอีกแล้วนะครับ กับเกม rov นะครับ กับเราอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับเป็นกิจกรรมอัปเดตใหม่นะครับ ซึ่งเป็นธีมของตรุษจีนนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เรามาดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูที่หน้าหลักนะครับอ่าก็จะมีกิจกรรมเติมเงินต้อนรับอัปเดตนะครับ ได้ skin ของอดูอินนะครับ Nether Warrior นะครับ เพียงเติมแค่ ยี่สิบเก้า บาทครับ แล้วล็อกอินให้ครบ เจ็ด วันก็ได้แล้วนะครับ ซึ่งไม่ต้องซื้อนะครับ แค่เพียงเติม skin ก็ได้นะครับ อ่าครับ กดล็อกอินไปนะครับ ก็ได้ skin เช่ามานะครับ หนึ่งวันนะครับ อ่า ต่อไปนะครับ เป็นฮีโร่ใหม่นะครับ ฮีโร่ mage หมวย พัดสังหาร yue นะครับ ก็จะเป็นโปรโมชั่นนะครับ ก็โปรโมชั่นนะก็จะเป็นฮีโร่นะครับ แล้วก็มี skin นะครับของฮีโร่นะครับ แล้วพร้อมท่าเต้นในราคา สองร้อยสี่สิบเก้า บาทครับ จากราคา หนึ่งพันหกสิบ บาทนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ อันนี้กิจกรรม โอเมจินะครับ ก็ผมได้ทำไปในคลิปที่แล้วนะครับ ลองดูนะครับว่าจะเกลือหรือเปล่านะครับนะครับ แล้วก็จุดประทัดรับรางวัลฟรีนะครับ skin ฟรีรวมกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด skin นะครับ แล้วก็ฮีโร่กว่า ยี่สิบ ตัวนะครับ ก็คือตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมถึง หก กุมภาพันธ์นะครับ กิจกรรมนี้ต้องมีการชวนเพื่อนนะครับ อ่า ซึ่งเราได้เข้าไปแล้วว่ายังมีปัญหาครับ ก็เดี๋ยวไว้เข้าตอนที่มันปรับปรุงแล้วนะครับ อ่า ครับ แล้วก็กิจกรรมรับ skin ใหม่นะครับ สำรวจแดนมังกรนะครับ นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมจะมารีวิว skin ของ yue นะครับ อ่า นะครับ เดี๋ยวผมขอซื้อก่อนนะครับ อ่า yue นะครับ ตัวนี้นะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ เราไม่เอาครับ เราจะไปเอาที่มีท่าเต้นด้วยนะครับ เพราะเรามีคูปอง สองร้อย พอดีนะครับ สองร้อยห้าสิบ ครับ อ่าเดี๋ยวเราไปที่แพ็กเกจไหนเออ นี่แพ็กเกจนี้นะครับ เดี๋ยวเรา ก็ทำการซื้อเลย
The way of a ruler is a lonely one.
ดีกว่านะครับ ครับ เรียบร้อย ครับ ได้มาครอบครองแล้วครับ ทำการเปิดเลยนะครับ
You're fighting a losing battle.
เป็นไงบ้างครับ สวยงามสุดๆเลยนะครับ กับ yue นะครับ ตัว mage นะครับ ซึ่งผมเป็น main mage นะครับ ก็ต้องมีครอบครองไว้นะครับครับ นี่เป็น skin นะครับ โอ้ โหสวยมากเลยนะครับ
You're like an open book.
ผมว่าสวยแบบเหมือนไอริเลยนะครับ แต่ว่าผมชอบมากกว่านะครับ ตัวนี้นะครับ skin สวยมากเลยนะครับ ครับ พร้อมท่าเต้นครับ อ่า เราต้องไปใส่ท่าเต้นก่อนนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองไปรีวิว skin กันเลยดีกว่านะครับ
The way of a ruler is a lonely one.
อะไรคืออลูจอเก้า อลูจอรู้จักไหมแต่ที่เรียกใครอลูจอไม่ใคร
<laughs>
เฮ้ยเรียกไปงั้นแหละมั่ว
ไม่รู้ว่าอลูจอคืออะไรแต่อลูจอเนี่ยเห็นในตอก
โอ
พี่กั้น
ตกเทรนจริงๆตกเทรนจริงๆอ่าเป็นคำไงที
ต้องเจอ พี่กันต้องเจอ ทำทำอะไรวะ
่ ที่อันนี้อันเนี้ยเป็นคำที่เขาใช้กันเนอะ
พี่กันต้องเจออะไร
ในวัน
แบบ
อามาตุกอะไรอามาติกาตู้
อะไรวะ เอออยู่โลกไหนเนี่ย
อามาติกาตู้
อยู่โลกไหนวะเนี่ย
ใช่ไหมไม่มีไม่เคยไม่เคยเจอ อามาติกาตู้
อะไรวะคือ <laughs> มึงออกเสียงไม่ถูกกูก็งงสิ อะไรวะ
ช่วยดีกันแล้วนะครับพี่ ครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
คนสามตัวพอเลยว่าโอ้เจ็บเจ็บกูอะไรเนี่ย
เอามาทอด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 
เจ็บผมเจ็บ
มาทอดมาทอด เฮ้ยมาทอดจะตายแล้วมาทอดจะตายแล้วมาทอดจะ
ตาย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 
โอ้ย มันตีเบามากเลยตีแบบตีธรรมดาเมจธรรมดาเบาเบาแต่ว่าถ้า
แต่
ถ้ามันจะแรง
แต่ก็ออกแต่พวกมันแบบก็ออกเป็นเขาอันนี้เนี่ยเขาเรา
กูดาวดีกว่าใช่ไหม
ใช่ใช่สกิลซ่องมันสิบสองวิอ่ะสกิลซ่องสกิลมันสิบสองวิอ่ะ
โอ้ รวยยิ่งกว่าอันนี้ยิ่งรวยยิ่งกว่าตัวนั้นเลยวะตัวอะไรวะที่มัน สกินบ่อยๆอ่ะตัวอะไรวะ ขอยิงรัวๆพอไม่ไม่ไม่เน้นแรงมาก
มาเปีย
ไม่มันมีตัวอะไรวะที่มัน
อะไร ไอ้แก
ใจเย็นใจเย็นปอนใจเย็นปอน
เรื่องเดียว
<laughs>
อะไร แล้ว
บอกไม่ลอง skill ใหม่มาแล้วไอ้บอก ไม่ลอง skill ใหม่มา skill ใหม่เหรอ
กดมาเล่นว่ะต้องไปแล้วต้องไปแล้ว
เออเรียบร้อยโอ้คน ก้าวพลาดแล้ว
ไม่ได้ดาวล็อกเลยดีกว่า
ก้าวพลาดแล้วที่การมาเล่นมาเล่นมาเล่น carry เนี่ย เอาครับวนมันมาก
โอ้ผมก็ชิวๆดีกว่าเรื่อย
โอ้โหถ้างี้ก็ชนะแล้วว่าเอิร์ธถ้าเอิร์ธจับวันเดอร์ยังไงก็ชนะอยู่แล้ว
ห้าคู่เลย
เนี่ยอาจารย์ ดูอันนี้ต้มยำนะ
นี่กูมีเวลาแค่สัปดาห์สัปดาห์เดียวนะที่จะปั๊มคะแนนของออยของของอะไรวะ U อะไรวะ U อะไรวะ
ดูเอ
ยู เอ ยู เอ
เรียก
เพราะว่าคนยังไม่มี
ผมเอายูอีอ่ะเพราะว่าเพราะว่ายูอีดีกว่าเพราะว่าหรืออายุอีนะด้วยอันนี้เสีย
อ่ามันเป็นมันเป็นภาษามันเหมือนมันเป็นภาษาจีนมันก็ได้เป็น
เฮ้ย
ยู เอ นะเพราะว่าในคลิปของ อาร์วีมัน
มันมัน
มันก็เรียก ยูเอ
มันมามันเอาเอียชื่ออะไรขายกันนะเอาเอียเป็นภาษาเดียวกันแล้ว
แต่มันมันคนละอันนี้เปล่าคนละสัญชาติกัน โอ้สุดยอดลัมเบิล
เออจังหวะที่กูตายไปเนี่ย
ทำเบอร์หน่อย
เอ้ยไม่ใช่ดิโตโร่
ตาย ดีมัน
ว่าโตโร่มันก็คืออึดคือว่าสายแทงแพทนี้ก็โอเคนะ
ได้ดูดูมัน
ก็พี่เราที่เราใช้สกิลไอ้สกิลใหม่ดิแต่ที่จะไม่มีฟิลเตอร์แบบช่วยๆมันจะมีมันจะถึกขึ้น
เออใช่ใช่ลดลดลด
เราเรามาเล่นเรามาเล่นเรามาเล่นโกเมนดี
มันลด damage เอ้ยถ้าไอไอโอเมนมันมันก็ปรับ buff ไม่ใช่เหรอ มันปรับ buff อะป่ะใช่ป่ะจำไม่ได้แต่กูรู้ว่าปรับอะ
บับได้บับเฮ้ยอันนี้ อ่ามาติกาตู้
กูคล้องขิก
อ๋อมาติกาตู้บนเต็มเลย อุ้ยใช่แหละอ๋อมาติกาตู้
เหี้ยนะ
เข้ามาดิ
แอมกูคล้องขิก
เยอะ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 จัดเยอะจัด ไม่ไหวอ่ะแพ้ไฟไอ้เหี้ยคุยลิงมาตอนไหนเนี่ยไอ้เหี้ยไม่ลิง
ถอยก่อนถอยก่อนถอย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 
ไอ้ตัวโลไม่ตายตัวโลไม่ยอมตายนี่ไปตายอ่ะตายดิ
โอ้
เสียใจด้วย
เฮ้ยบนบนเอายับเลย
ไม่ลิงพูดดูไป เอาลิงเอาหมดเหี้ย
เดี๋ยว ไอแอมกูคล้องขิกอารุมจอ
เฮ้ยรอดดิ
เออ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 เหี้ย
<laughs>
เออเวลาแบบให้ต้องอะไร
อ้าวแอนเนตกูก็มีทักกระโดดถอยหลังเหมือนกันนะใช่มึงมีคนเดียว เฮ้ยลิงมาจากไหนวะเหาะมาเลยอะลิงแม่งเหาะ flicker ป่ะวะมัน
อ๋อมาติกาตู้
เหมือน flicker ว่ะเหมือนมัน flicker แล้วก็เหาะมา อยากก็เหาะมาเลย
อ๋อ
ยี่มาไวมากแบบพุ่งมาปุ๊บมาเลยอะเหมือนมันละ
อยู่ฝั่งฟิกเกอร์
เออเนี่ยประมาณนั้นแหละประมาณนั้นแหละ
คืออารมณ์จอ
อ๋อ
คืออารมณ์จอ
แต่มันแต่แต่มันใจ flicker แน่นอนอะเพราะมันพุ่งเลยมากแต่ยืนขนาดยืนขนาดยืนยืนยืนอยู่ในป้อมยังยังไม่เห็นมันเข้ามาเลยแต่ว่ามัน ต้อง flicker แหละ
เบิ่งไงไอ้นี่ป่า
อ๋อมาติกาตู้
ไปเลยไปเลยชี้ปะไปเลยกูไม่อยู่กับมึงแล้ว
มีมีคนเดียวเหรอนี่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 ผมก็มีกองผ้าด้วย
ไอ้ยืนยืนเต้นเต้นให้มัน
เดี๋ยว
อีกคน
จะหาทำตัวโดนปิด
อย่าหรอก
เจ็บโอ้ยเต็มเลยจังไว้เหี้ย
ระวัง
เจ็บเจ็บไปดิดิ ต่อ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 เจ็บมากเจ็บมากครึ่งหลอดครึ่งหลอด
ไม่ได้นะไม่นะระวัง
โอ้หัวติดหัวติดหัวติด
อันนี้นะจ๊ะ
วนเต็มวนอาจจะวนมาจะวนอาจจะมา
เคลียร์หน่อยเคลียร์หน่อยเคลียร์หน่อย
ไอ้ก้าวลิงลิงโอ้นี่นี่ไอ้สัตว์ไม่ต้องห้ามไอ้เหี้ย
กูยังกูยังไม่ทันได้พูดเลยก็มาแล้วโบบะเนี่ย
โอ้ยเหี้ย
ไอเน็ต
โอ้ไอ้นี่อะไรวะ
ตายแล้วอ่ะ
ไม่ได้อยู่ได้อยู่
ค่อยๆอ่ะ
เออ
เออ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นกูนะเห็นกูนะเห็นกูนะ
อะไร
ไอ้ก้าวมึงตีมังกรมึงเก็บแตกมังกรเก็บแตก
แม่
มันต้องมากันมันต้องมากันกลาง
ไม่ต้องการไม่ต้องการเดี๋ยวเคลียร์แต่มันรีบมาช่วยบนหน่อยเร็วแครี่ มันจะมาแล้วมันมาแล้ว
กันได้กัน กาหมดจะ
ว่าแบบ
ไปจานจานไว้จาน
พึ่ง
ไทยไอเน็ตอันติก็ไม่ไหวนะ
ตอนทำมันก็ค้ามันเลยเนี่ย
ตายแล้วเนี่ย
โอ้กดโอ้จะกดอัพมันตีมันกดหลังเนี่ย
เฮ้ยฉันได้กินคนกำลังจะตายหรือเปล่าไม่ไม่ไม่
เพื่อ
เฮ้ยมันมาแล้วว่ามอทอสมาว่ะ
โดนมันจะเข้าวันเนี่ยไอ้เหี้ย โดนมันเขาจะเข้าวันเนี่ย
เฮ้ยปอนถอยปอนถอยก่อนปอนถอยก่อนปอนถอยก่อนลิงมาลิงมา
แรงอะไร
ลิงมาจานจานไปจานจะให้จานให้ตัวจานดิ
อืมจะพุ่งซะหน่อยเฮ้ยได้ปอนคิวปอนคิวทีเดียวปอนกระโดด ปอนทุบ ทุบปอนโอ้อ้าโห <laughs> ฟิกเกอร์ฟิกเกอร์ทุบฟิกเกอร์ทุบ
เร็วๆเลยเฮียยี่สิบวิ
ทาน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 
ก็มาที่เจ็ดแล้ว
ทันฉันบอกว่าทันคนสิ
นะ สิบห้าแล้ว
โอ้โอ้
เออนั่นไง
ไอ้ ถ้ามัน
ป่วยอะไร
เน่าเบียร์ล่ะ
โอ้กูบอกแล้วลีลาไอ้เหี้ย
ไม่รู้ไม่รู้ไงคุณรู้มันจะเป๊ะป่ะไม่เคยนับไม่เคยนับปีมังกรเลยอ่ะ ขอโทษได้ไหม I'm sorry
ลามันลามันลามัน
ดีเงี้ย อุ้ยขี้แรงวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเออเอา ทำอะไรอ่ะ
ฮะ
ทำอะไรดิไอ้เน็ต
ไปทำไม
อยู่ด้วย
เดินจะ
ด้วย
โคโกวา
ถอยมันรีว่ะไม่เอาแล้ว
อ๋อเจ็บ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 แบบอารมณ์ว่ะ
พี่บอลไอ้บอลได้วาร์ปอะไรพี่บอลได้
เออก่อนแม่ ถือว่า
ไม่ไม่ไม่ตั้งใจไม่ไม่ได้แต่ว่าไม่รอเฉย
เหลิม เหลิมเหลิมเติมว่ะ
นี่ตัวตัวตัวนี้ยัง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 ไม่เคยเต้นเลยขนาดมีท่าเต้นนะเนี่ย
ตัวไหน
ไม่ลง
ตัวเนี้ย
กราฟเปิดดาวกันเลย
การเต้นนี่จานเขาจะเขาจะพาอยู่จานเขาดูเขาเต้นหน่อย
ตัวกูติด
อีกว่าจะเกิดแตกกันแล้ว
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเดี๋ยวหาจังหวะก่อน
เก็บอะไอ้เหี้ยกว่าเลยอะ
แค่ตาย ไม่มีหลางว่ะไอ้เหี้ย
วิ่งมา เฮ้ยเป็นป้อมเลยสัตว์ติก บนเราได้นะ กูต้องตายกูเนี่ย
ดูเนี่ย
ไอ้ลีกับลิงอะไรเป็น
โอ้ยเลือด เหี้ย
ยิงกันโดนนะกูว่าแล้ว
เฮ้ย โอ้โห
ไอ้เหี้ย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 
ใจเย็นใจเย็น
อ้าวอ้าวยิงยิงยิงจบดิไอ้เหี้ย
กูบอกสบายเลยเฮ้ยกูฟันแล้วเกมเนี่ยไอ้เหี้ย
รอรอรอ
<laughs>
เล่นเล่นเล่น
เนี่ยตอนไฟนัวๆเนี่ยโคตรได้เปรียบเลยนะท่าเนี่ย
โอ้ไอ้เหี้ยกูท้าไม่ทั้งตัวเลยไอ้สัสเอ้ยโคตรขอ ซึ่งคืออะไรอารมณ์เจาะเลย
ป่าดูดีแคดี้ดีเลยนะ
กูป่าแกเลย ไม่ได้ฆ่าด้วยนะเนี่ยเข้าอ่ะ ทำไมกูต้องมาเกิดอะไรกู
ทำไมแกนี้เราไม่มาติดบล็อกให้
เกมนี้
<laughs> แค่ไอ้คันนี้เราเน้นค่าเปล่า
ติดบล็อกหมดได้ มาก
ไปนะตอนแรกลิงบอกกูสิ
ติด
เฮ้ยแครี่กูสู้เกิน เฮ้ย
พร้อมกันเออทุ่มเทจริงทุ่มเทจริง
ไอ้เหี้ย
แครี่ลงลงลงออกมา
อ่ะได้ยิงเลยไง
ได้ได้ได้ แต่อันนี้อัน
ดีเฮ้ย
นี้เน็ตแล้ว
ถ้ากินแบบเป็นกระโดดเงี้ย นี่นะ
อืม
มังกรไม่เลย
แล้วดิมันชอบ
เอาดิจัดดิ
ก็แดงอ่ะ
เฮ้ยโอ้โหมายุ่งหรอมันควรจะไปการไอ้เหี้ย
เฮ้ยแทงหน่อยแทงหน่อย
คนอะไรวะนั้น
เฮ้ยควรจะตายนะไปช่วยไม่ทันนะ
ถ้าไม่มีลิงก็ไม่ตายหรอก <laughs> กลัวลิงเดียวเนี่ยไปแล้วถอยแล้ว
จริงก็
ถอยแล้วถอยแล้วไอ้ปอน
ไม่กระดก
ระวังลิงระวังลิง
บายแล้วเออกูโซโล่อยู่เลยนะ
โอ้ย
กูไอ้ ไอ้ลิตีปอดไปเขาอ่ะไอ้ที่ตัว กูติดได้ทีละทีเขา
ไอ้นี่อ่ะไอ้นี่ถ้าอยู่ครึ่งเลก็ไหวเหมือนกันนะ
ตีกูเขาดีอ่ะ
มันอ่ะไม่ออกไม่ออกอะไรนะแพ้มันไอ้เหี้ย
นี่ทำอะไรในดักกุ้มกันเหรอ โอ้มีคนมีคนเกือบตายมีคนเกือบตาย ทำอะไรวะทำอะไรวะ
อยากพูดเลย
เฮ้ย
อลิงต้องตัวแล้ววะ
จะลง
เอ้าลิงไปไหนแล้ววะลิงหายไปอย่างไวเลย
เดี๋ยวนี้
ลิงมันตายแล้วลิงมันตาย
ได้ ได้ พอมาแครี่เลย
นั่นแหละมันได้กับผมแต่ผมไม่ได้คิวมันคือว่าอะไรวะประกันอ่ะผมจะเป็นเป็นเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะอะไรแล้วที่ปอนที่
มันเลอะเทอะจริงเลยเอ๊ะเอ๊ะเน็ตหน่อย กูจะตายวะ
โจ้ จะตาย
โอ้ย
ไม่ตาย
ตายได้ไง
เดี๋ยวพอได้กดเอาเดี๋ยวกูดึงกระชักแล้วคู่ด้วย
เกมนี้มันแบบมันแบบมันเอากูแบบ
เฮ้ยลิงมาจากไหนเนี่ยมาอีกแล้วลิงมาอีกแล้วไอ้ก้าวเดี๋ยวที่
ทรมาน
แม่งดิ
ก้าวอะไรนะก้าวไม่แทบไม่มีส่วนร่วมเลยมี
ปุ๊บดันคีปอย่างเดียวครับ ดันคีปเติมดันคีปแล้วก็เติมเติม เออตอนที่กูมีอะไรเกมเนี่ยกูไปเดินเล่นดีกว่า บอกกันไปกูไปเดินเล่นก่อน
เฮ้ย
เออไปดิ
เก็บเก็บนะ
ก้าวไปล้อไอริมาล้อไอริมา
ดักดักดักคาแล้วก็ดัก
ได้ไปเยอะมากเลย
คน หลวงที่ลิงดีว่าในดูตรงแรก
ล้วงหลิงหายากูล้วงไอ้เหี้ย
อืม มันมีมันมีแอดเน่ทำให้เล่นให้เล่นยากนิดเดียวแหละนอกนั้นก็ไม่เท่าไหร่หรอก
กูดันคีปไว้ครับ ดันคีปมันมีแค่เดียวแหละ กูมีดันคีปไว้
เฮ้ยโย ดับเบิลดักดับเบิลดัก
เดี๋ยวกูดันคีปเองไม่ต้องกลัว ดันคีปเอง ดันคีปเองเออเออ หน้าที่มีแค่เดียวอะไรอย่างเงี้ย
บอล
คีปเดิน เอาบวกกันไปเดี๋ยวกูดันคีปตัวโง่ๆไปก่อน เหี้ยตัวอื่นไม่มีประโยชน์มากกูอีก กูไปทำอะไรเกมนี้เนี่ยไอ้เหี้ย น่าสงสารเหลือเกิน
พอเจ็บมาก
โอ้โหบนนี่ใส่กันรัวๆเลย ลิง
โอ้ยลิงมาอีกแล้วว่ะโอ้
ลิง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลิงแฟนตาซีแล้วอ่ะเปิดกูยังเปิดอ่ะเฮ้ยเฮ้ยลิงโอ้
เนี่ยกูว่ะเอ้ยไม่ใช่แฮร์รี่กูว่ะ
เอ้า
จบแล้วกินได้เหี้ย
จบเลยจบเลยจบเลยโอ้จบสิสิ
เออ
เออ
ทำไมล่ะเฮ้ย
ยังไม่ยังไม่ดูท่าเต้นเลยว่ะลิฟต์เกือบกันแล้วเลย
เออมึงให้กูคามั้งให้กูคามั้งให้กูคามั้งโอ้
โอ้เขายังเขายังแรงเลยเขายังแรง
ไอ้ไม่พุ่งมาผิดเลยไม่พุ่งไม่พุ่งมาผิดเลย
ใช้ เว้ยมึงมึงมึงเกิดอะไรเนี่ยเกิดดาวลุกเลยเนี่ยใครมาสัมผัสข้ากูวะ
ผมก็ไม่มีกีวาที่เอกก็ที่อะไร
เกินไปไหม
แต่มีท่านต้องหมดสินะ
เกมนี้กูมีโอ้โหเออท้อว่ะเกมนี้กูมีประโยชน์อะไรเข้าบ้างนอกจากเกมนี้
กูเขาสิบ เขาสิบห้าเลยเนี่ย
ใช่กูนี่กูเต้นไส้ไปเยอะมากไอ้เหี้ยเต้นไส้กดเฟซไส้อะไร
เกมมีประโยชน์อะไรนอกกูแบบ
เมื่อไหร่
ไป
เมื่อไหร่เนี่ย
เอาไปตัวกูเนี่ย ขอแล้วขอแล้ว
อ๋อละแยกย้ายแยกย้ายแยกย้าย
เดี๋ยวพวกมันไม่ประโยชน์เลยจ้ะ
ก่อนแล้วไปอาบน้ำเลยแล้วก็ไปนอน
ถ้ากลุ่มนี้แบบ